เจริญธรรมญาติโยมสาธุชน คนดีทุกท่านทุกคนนะ วันนี้บรรยากาศ สบายๆเนาะ <laughs> อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะ นั่งอยู่กระท่อมไม้ไผ่ นะ ข้างสระน้ำนี่แหละ นะเดินมา ออกกำลังกายหน่อยหนึ่ง นะ ต้องออกกำลังกายนะอันนี้อยากจะฝากนะ นะ เมื่อวานนี้ก็ให้คลิปคุยเรื่องออกกำลังกาย นะ ออกกำลังกายได้ภิกษุก็ออกกำลังกายได้นะ ตามฐานะนะ ถ้าอยู่ในป่าลึกๆไม่มีใครเห็น อาจจะสอยเท้ายิกๆบ้างก็ <laughs> ระวังเหยียบมดตาย นะว่าไปเนาะ นะก็มีมีมีออกกำลังกายได้นะ ญาติโยมก็ โดยเฉพาะคนที่ ไม่ได้ทำงาน กลางแจ้งกลางแดดชาวไร่ชาวนาเกษตรกรเนี่ย ก็อย่าลืมออกกำลังกายนะ แล้วก็อย่าลืม เอ่อ ถอดรองเท้าออกแล้วเดิน เท้าเปล่าบนพื้นดินด้วยก็จะดีเป็นการถ่ายประจุไฟฟ้าออกจากร่างกายเรา นะเมื่อวานนี้พูดค้างอยู่ตรงว่า ควายเนี่ย จริงๆควายเนี่ยมัน เราก็คงเห็นควายเนาะ นะมันหมักอยู่ในขี้โคลนเนี่ยนี่นะ นะอย่างหนึ่งมันก็คงจะนอนเย็นสบายนะควายนะ นะ ท่านสุภัทโทนี่เคยเลี้ยงควาย ควายเนี่ยมัน มันจะมีบวก เรียกว่าบวกควาย และที่นี่ ฤดูกาลที่มันมียุงมีตัวเหลือกตัวลิ้นเยอะๆเนี่ยควายมัน เช้าๆเนี่ยมันจะลงไปนอนหมักอยู่ในโคลนเลยแหละ <laughs> จริงๆนะแต่ว่ามีโยมคนหนึ่งแกเลี้ยงควายเนี่ยชื่อพ่อใหญ่ศรี แกเล่าให้ฟังว่าแกไม่เคยเอาควายเข้าคอกเลย ถ้าแกนอนอยู่นานะ โยมก็จะเอาควายเนี่ยให้มัน นอนหมักอยู่โคลนนั่นแหละมันจะแข็งแรงมากแกว่างั้นเลยนะ ควายจะแข็งแรงตัวอ้วนเลยเพราะว่า ยุงกัดมันไม่ได้มันได้นอนหลับดีว่างั้นเออเนาะ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พื้นดินเนี่ยนะ พื้นดินเนี่ย เคยเคยปั้นดินทำกุฏิดิน ไป เอาเท้าเนี่ยเนาะ เมื่อก่อนนี้ทำก้อนดินที่จะทำบ้านดินเนี่ยโอ้ยังไม่ พัฒนาการทางความคิดก็เอาเท้านี่แหละย่ำเอา ตัวเหลืองเลยนะอาตมานี่ตัวเหลืองเลยดินมันดูด เคยได้ยินไหมเมื่อก่อนเนี่ยโบราณเนี่ยเมาเห็ดเบื่อเห็ดเนี่ยนะ เนี่ยหน้าเนี่ยเมาเห็ดเบื่อเห็ดเนี่ย กินเห็ดเข้าไปเนี่ย จับฝังดินนะ ไม่ฝังหมดตัวนะถ้าฝังหมดตัวก็แปลว่าตายแล้ว ฝังเหลือแค่คอ นะฝังเหลือแค่คอนี่ดินมันจะดูดพิษออกเลยนะ นี่โบราณโบราณมันสมัยนี้ก็ไปโรงพยาบาลแล้วเนาะ นะแต่โบราณนี่ก็เนี่ยแหละ ดินนี่ดูดพิษนะ แต่เดี๋ยวนี้ดินเป็นพิษเท่านั้นเอง ดินหลายแห่งนี่เท้าเปล่าเดินไปเหยียบไม่ได้หรอก ไม่ได้เลยนะอันตรายมาก เพราะว่า พื้นดินที่ท่านกำลังเดินเหยียบย่ำอยู่นั้น มันมีแต่ยาฆ่าหญ้า นี่มันก็เลยมีแต่พิษ ส่วนดินอยู่ที่วัดเนี่ยไม่มียาฆ่าหญ้ามา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่เรามีความรู้เรื่อง สารเคมีเนี่ยปุ๋ยเคมีเราก็ไม่เคยให้มา ตกใน พื้นดินของเราแม้แต่เม็ดเดียวไม่ให้มาตก นะอาจารย์ไม้หอมบุญสภาพกรุณาพูดไว้ว่า นะแม้แต่จะขนปุ๋ยเคมีผ่านวัดนี่ก็ห้ามผ่านว่างั้นนะ <laughs> แต่ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นเราก็พูดเฉยๆคนอื่นเขาขนผ่านนะนะญาติโยมชาวบ้านใช่ไหมแต่ว่าตัวเราจริงเนี่ย เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว ในวัดนี่ก็มี การเกษตรญาติโยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็ปลูกผักปลูกพืชปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกอะไรไม่ได้ซื้อ แค่กินใช้อยู่ในวัดเนี่ย มะละกงละกอนี่ไม่ได้ซื้อหรอก นะก็พูดมาปฏิบัติธรรม ไม่เป็นไรอันนะก็ปฏิบัติธรรม ก็ทำงานไงทำงาน ก็ได้ปฏิบัติธรรม ทำงานอย่างมีสติ นะสตินี่ก็ สติธรรมดาคนโลกโลกสติ ที่พัฒนาขึ้นก็คือมีสติ รู้อาการของ จิต ของกิเลสที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่ผัสสะ ผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ มันผัสสะเข้ามาเราก็รู้ใช่ไหมรู้นั่นแหละถ้าเรียกว่าสติ สติมาจากคำบาลีว่า ร้อยอ่ะมามาจากคำบาลีสตะ จริงๆท่านแปลว่าร้อยสตินี่แปลว่าร้อย คนมีความรู้เต็มร้อยเนี่ย เรียกว่าคนมีสติ ส่วนคนความรู้ขาดลงไปลดลงไป หรือเกินไปนี่เขาก็เรียกว่าคนเกินร้อยหรือคนบ่พอบาท <laughs> เอาคนเกินบาท <laughs> เกินร้อย บาทหนึ่งก็คือร้อยสตังค์นะ นะ สติสติสตังค์เนี่ย <laughs> สติ นะเพราะนั้นเนี่ยทำงานเนี่ยปลูกผักปลูกพืชปลูกพริกปลูกมะเขือเด็ดพริกเด็ดมะเขือ มีอะไรมากระทบ แต่ว่าจริงๆผัสสะมันไม่มากนะอยู่อยู่ในสวนนะ อยู่ในสวนอยู่ในไร่ในนาอยู่กับคนสนิทคนคุ้นเคยภาษาอะไรมันก็ไม่มาก ที่ภาษาจะมากๆก็คือนู่นแหละ นะไปตรงไหนอะที่ผัสสะมากๆนะ เพราะนั้นท่านก็บอกว่าผู้ปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ย อันนี้ท่านสอนไว้ใน ท่านสอน ฤาษีชฎิลสามพี่น้อง นะที่บูชาไฟ ท่านก็บอกว่าอ้าว ปฏิบัติธรรมใหม่ๆพรากไม้ที่ชุ่มด้วยยางที่อยู่ในน้ำให้ออกจากน้ำก่อนท่านก็ว่าเหมือนกันนะ ก็เหมือนกับคนที่ จะเลิกดื่มเหล้าอย่างเนี้ย จะเลิกสูบบุหรี่ นะฮะ เชื่อไหมว่าคนจะเลิกเนี่ยถ้าไม่มีจิตเจโตแข็งจริงๆ หรือเกิดปัญญาฟังแล้วบรรลุทันทีเลย นะบรรลุคือรู้เลยเข้าใจทำได้อะบรรลุก็คือทำได้นั่นแหละ ปฏิบัติได้ ปฏิบัติได้ก็แปลว่าไม่ต้องปฏิบัติอีก เข้าใจไหม ก็คือนี่พุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ไว้นะ แล้วเราทำได้เลยเนี่ย ทำได้มันใครจะมาบอกเราได้แล้วก็คือ จิตวิญญาณเรานั่นแหละบอกตัวเองว่า เราทำได้แล้วเรื่องนี้ อย่างคนถ้าใคร เลิกฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์โดยเด็ดขาดยังไงยังไงตรวจสอบจิตใจตรวจแล้วตรวจอีกด้วยปัญญา นะมีกระทบผัสสะมีสัตว์มีมดมียุงมีอะไรก็ทดสอบกับมดกับยุงนี่แหละ ถ้ายังพัวยุงอยู่นะยุงเกาะปุ๊บก็ใส่พัวเลย เจตนาฆ่าเลยอะ ฆ่ายุงนี่นะฆ่ามดนี่นะแปลว่ายังยังยังศีลข้อที่หนึ่งยังไม่บริสุทธิ์ ยังไม่บริสุทธิ์แต่ถ้าเผลอขาดสติ เผลอไปอ่ะโอ้ลูก นะ <laughs> ลูกมดตายไปแล้วเนี่ย อันนี้มันมันไม่มีเจตนาจะมีศีลนี่ต้องดูที่เจตนานะ นักโทษประหารนะถูกขังเดี่ยวตี ตาใส่ตรวนไปขังไว้ในคุกเนี่ย ขังเดี่ยวเลยด้วยเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ผัสสะไม่ได้กระทบอะไรเลยเนี่ย คิดว่าเขามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหม อ่ะลองลองลองคิดดูเขามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหมรูปธรรมกายภายนอกเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรก็เหมือนกับว่ามีศีลห้าบริสุทธิ์นะ นะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ ถ้าเขาถ้าปล่อยเขาออกมา คนที่ไม่สำนึกสังวร หรือเผลอๆออกมาปุ๊บนี่ วิ่งใส่สัตว์เลยวิ่งใส่เหล้าเลยวิ่งใส่บุหรี่เลย นะเพราะนั้นคนถูกขังคุกนะไม่ใช่คนมีศีลบริสุทธิ์ คนจะมีศีลบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ได้ต้องมีเจตนา ท่านเรียกว่าเจตนาหังภิกขเวสีลังวัฏามิ เจตนางดเว้นจึงจะเป็นศีล เพราะนั้นปฏิบัติศีลจึงไม่ต้องรับจากพระคุณเจ้าไม่ต้องรับจากใครเลย นะสมัยก่อนนี่ให้พระบอกพระสอนเพราะว่ามันไม่มีตัวหนังสือเดี๋ยวนี้เนี่ย กดใน Google เนี่ยศีลห้ามันก็ขึ้นมาให้อ่านแล้ว มีอธิบายไว้ดีๆก็มีด้วยเห็นไหม แต่เมื่อก่อนนี้ต้องให้พระเพราะว่าพระท่านก็ต้องเรียนต้องต้องเอามาบอกมาสอนอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ต้อง นะ พอรู้แล้วก็ไปมีเจตนางดเว้นเท่านั้นแหละ ไม่ต้องรับพระจริงๆก็ให้ศีลไม่ได้อยู่แล้ว รู้แล้วเราจะต้องเว้นเนี่ย นะมีโยมที่รู้จัก วันพระก็ถือศีลแปด วันธรรมดาก็ปฏิบัติศีลห้า นะฮะแล้วก็เท่าที่พูดคุยก็ปฏิบัติก็ไม่ได้ว่า ยุ่งยากอะไรคือไม่ยาก จริงๆท่านบอกว่าคนที่ปฏิบัติแล้วเนี่ย จะทำได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก แต่คนที่ ทำยังไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติก็คือยังฝืนอยู่นะ อ่านี่โยมที่คุยเนี่ย มังสวิรัติด้วยนะ เนี่ยไม่ใช่ศีลห้าพื้นฐานนะศีลห้าระดับอธิศีล จริงๆแล้วนี่ระดับอธิศีลสูงด้วยนะการที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ จริงๆก่อนมาเนี่ยได้มีโอกาสฟังธรรมคำหนึ่ง ท่านพูดว่า คนที่เห็นสัตว์ เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ฟังแล้วลึกซึ้งมากนะ คนที่เห็นสัตว์ ที่เกิดร่วมโลกเราเนี่ยเป็นเพื่อน เราลองนึกดูว่าคำว่าเป็นเพื่อนนะเรานึกถึงว่าเพื่อนเราดินึกถึงเพื่อน ใครที่มีเพื่อนใครที่ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทสนิทเนี่ย มันไม่มีจิตที่จะคิดเอารัดเอาเปรียบนะเพื่อนนะไม่มีจิตเลยนะที่จะไปเอารัดเอาเปรียบเพื่อนไปทำให้เพื่อน เจ็บใจไปทำให้เพื่อนเสียใจไปแย่งเอาของรักของหวงเพื่อน ไปทำให้เพื่อนเจ็บปวดมันมีแต่ว่าเห็นเพื่อนเจ็บป่วยทุกข์ นะไม่สบายมีแต่ขวนขวายหาทางช่วยเหลือนั่นคือลักษณะเพื่อน ท่านอยู่บอกว่าเห็นสัตว์เป็นเพื่อนทุกข์ คำว่าเพื่อนทุกข์ก็ลองนึกดูสิว่าทุกข์ขนาดไหนอะ เพียงแต่ว่าสัตว์เนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาได้ได้แต่มันก็ทุกข์ตามสภาพวิบากของมัน มันเอาคำสอนไปลดทุกข์ไม่ได้อะ มันเกิดมาเป็นสัตว์กินเนื้อมันก็จะกินเนื้ออยู่นั่นแหละมันไปกินผักไม่ได้หรอก ต่อให้เรามันบอกไม่ได้ด้วยว่าเนี่ยกินเนื้อมันบาปนะ นะ สัตว์มันจะสนกับคุณเหรอ <laughs> เสือมันก็ต้องกินเนื้ออยู่อย่างนั้นแหละ ควายมันกินหญ้ามันก็กินหญ้ามันกินหญ้าตามธรรมชาติของมันนะควายมันไม่มีว่าเจตนาที่กินหญ้านี้เพื่อไม่ให้มีบาปมีกรรมนะไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเลย ธรรมชาติของเขาสัตว์กินเนื้อเขากินเนื้อตามธรรมชาติของเขา แต่คนเนี่ย จะกินเนื้อก็ได้จะกินผักก็ได้ อ้าวเรารู้ว่ากินเนื้อมันเป็นบาป ถ้าเราไม่ฆ่าเองคนอื่นก็ฆ่าเราก็เอาเงินในกระเป๋าเราไปซื้ออยู่ดี ก็เหมือนกับจ้างให้เขาฆ่าทางอ้อมอยู่ เอาเรางดเว้นซะเลย เราก็มากินผัก กินผักเราก็กินด้วยภูมิปัญญานะเราไม่ได้กินแบบควายนะ นะไม่ได้กินผักแบบควายกินด้วยความรู้เลยนะ นะกินด้วยความรู้นะ นะ ไม่ได้กินโง่ๆเหมือนวัวเหมือนพูดไปก็ไปว่าวัวว่าควายเนาะเราก็ไม่ไม่ว่ากันแล้วกัน นี่พูดเรื่องสุขภาพนะแต่มันยาวไปเลย <laughs> ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดถึงควายเนี่ยมัน เปียกขี้ตมเลยนะ มันหมักโคลนหมักอะไรเนี่ยมันสปาควายนะมันทำให้มันแข็งแรงมันดูดพื้น มันดูดพิษออกจากร่างกายตัวเอง ควายเนี่ยนะคนก็บ้างอะนะเนี่ยพูดพูดมาถึงว่าก็ในไร่ในนา ของเราเดี๋ยวนี้เนี่ยมัน ส่วนมากเลยเนี่ยมันมันมีแต่สารพิษ เราเอาพิษมาใส่ในดินตัวเอง เราเผาแม่ธรณี เราเอายาพิษราดลงไปในแม่ธรณี โหดร้ายไหมล่ะ ไม่ทำได้ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ทำได้อยู่ที่วัดเนี่ยไม่เคยทำเลย สามสิบสี่สิบปีไม่เคยเอาสารเคมีใส่มาในนี่เลย ดินดีไหมดีสิทำไมไม่ดีเรามีภูมิปัญญาที่จะทำให้ดินดีได้ เอาปุ๋ยเคมีใส่เข้าไปหนักๆเลยนาท่าน ดินแข็ง ไปดูสิ นาที่ฉีดยาฆ่าหญ้าหนักๆใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปหนักๆดินจะแข็ง นะแล้วหน้าแล้งมาก็เผาฟางทิ้งอีก นะ คนนี่ไม่ค่อยฉลาดเลยนะไม่พูดคำว่าโง่มันก็เป็นคำแรง นะไม่ค่อยฉลาดเลยทำไมไม่ทำสิ่งดีๆให้แก่ ไร่แก่นาตัวเอง นะแล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆ แล้วเราไม่สัมผัสสารเคมีทั้งหลายเราก็ได้สุขภาพดี ทำสิ่งแวดล้อมดีๆให้ตัวเองทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้ทำสิ นะอ้าว อันนี้ก็ทีนี้วกกลับมาว่า เรื่องศีลเนี่ย เรื่องความเป็น เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย นะศีลเนี่ย ต้องมีเจตนาปฏิบัติมีเจตนางดเว้นจริงๆคนมีศีลคนสามารถปฏิบัติศีลได้ถึงจิตวิญญาณ จน เฮ้ยศีลนี่เราไม่ ศีล ข้อหนึ่งถึงห้าเนี่ย หลายข้อเราไม่รู้สึกว่าเราได้ปฏิบัติเลยมันเป็นปกติธรรมดามันไม่เคยมีจิตคิดผิดศีลเรื่องนี้เลย แปลว่าอะไรแปลว่ากิเลสมันลดลง ครูบาอาจารย์สอนอาตมาว่า คนไม่ฆ่าสัตว์ได้เด็ดขาดเป็นคนโลกุตตระ คำโลกุตตระนี่คำคำสูงส่งมากนะ โลกุตตระก็แปลว่าเหนือโลก ก็ไม่แปลก คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็คือคนโลกโลก คนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้เด็ดขาดถึงจิตวิญญาณเลยนะ จิตวิญญาณไม่เคยมีจิตคิดอยากฆ่าสัตว์เลย ให้ฆ่าก็ไม่ฆ่าฆ่าไม่ได้ ให้เอาไก่มาเชือดเนี่ย เชือดไก่ซิจะให้แสนหนึ่งอาตมาว่า มีหลายคนไม่เชือด นะเอาปลาช่อนตัวใหญ่ๆมาเอาเนี่ยมีดคมๆนี่ฟัน เอาทุบหัวปลาช่อนให้ดิ้นดุกๆๆเลยให้หมื่นบาท อาตมาว่า คนหลายคนที่ ปฏิบัติศีลถึงจิตวิญญาณแล้วนี่ไม่ฆ่าฆ่าไม่ได้หรอกไม่กล้าฆ่าเลย นะ มันไม่ฆ่ามันไม่ มันไม่ทำบาปเพื่อจะไปแลกเอาเงิน ต่อให้ได้ตั้งหลายบาท ก็ไม่เอา นี่แหละเขาเรียกว่าโลกุตระ จิตมันเหนือคนธรรมดา คนธรรมดาเนี่ยนะ เฮ้ยฆ่าปลาช่อนตัวใหญ่ๆใช่ไหมไม่ต้องจ้างหรอก ให้กินต้มด้วยก็แล้วกันฆ่าเลย นะจริงๆ คนธรรมดานะ แต่คนมีศีลโอ้โห ฆ่ามันลงได้ยังไงล่ะทุบมันไปมันดิ้นนี่มัน ทำใจไม่ได้หรอก มันปลาปลาดิ้นตายไก่ดิ้นตายเนี่ยมันเหมือนกับตัวเองดิ้นตายเลยแหละมันเจ็บปวด มันความรู้สึกมันเข้าไปถึงเห็นการดิ้นการทุรนทุรายนี่ มันเหมือนเราเจ็บปวดด้วยเลย คนมีศีลข้อที่หนึ่งดีๆเนี่ย เห็นคนหั่นเนื้อนี่ยังทำใจยากเลย มันเหมือนกับเฉือนเนื้อตัวเองเฉือนเนื้อเฉือนเนื้อไป นะไม่ใช่จิตใจอ่อนแอจิตใจแย่นะนั่นแหละจิตใจคนสูงส่งมาก ส่วนคนที่เฉือนเนื้อหั่นเนื้อซอยเนื้อเป็นชิ้นๆ แล้วเอามา ภาษาลาวว่าแก้วเพีย เอามานะ โอ้อาตมา อาตมาไปงานนิมนต์เมื่อ <coughs> ไม่กี่วันเนี่ย เห็นลาบเลือด <laughs> โอ้โห นะ เราก็นึกในใจนะเออญาติโยมก็ทำอาหารถวายพระเนี่ย ทำลาบเลือดนะลาบวัวลาบวัวดูแล้วเป็นเนื้อวัว ลาบเลือดนะถวายพระ ก็ก็ไม่เห็นพระฉันนะแต่เราก็ไม่ไม่ไม่ คือก็ไม่มองมากนะ <laughs> แต่ว่ามีมีมี ฉัน นะมีอยู่ อ่าก็ คือญาติโยมก็น่าจะพิจารณาหน่อยนะว่าไปก็ได้เนาะ นะฮะในนี้นี่พูดถึงว่า ถ้าคน ถึงขั้นมีศีลห้าสะอาดแล้วเนี่ย จะให้ไปแค่หั่นเนื้อนี่มันก็เหมือนกับหั่น มือหั่นเท้าตัวเองแล้วจริงๆอ่ะคนเราอ่ะจริงๆนะความรู้สึกมันจะเจ็บปวดเลย นะไม่ใช่คนอ่อนแอนะ แต่คน มันนึกถึงความรู้สึกของสัตว์ที่มันถูกฆ่าถูกทุบถูกทรมาน นะเนี่ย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 สัจจะนี่จิตวิญญาณไม่ธรรมดานะจิตวิญญาณดีมาก เหนือคนธรรมดาก็ว่าเหนือโลก ท่านแบ่งโลกไว้ว่าโลกโลกขั้นต่ำสุดคือโลกอบาย โลกกามโลกอัตตา สามระดับ โลกอบายนี่ก่อน ถ้าเราเหนืออบายได้ทุกอย่าง อบายมุขทั้งหกนี่นะ มีดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียจค้านทำการงาน เราไม่มีอบายมุขทั้งหกข้อนี้เลย และมีศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ย นี่เราเหนือโลกอบายแล้ว หรือพูดภาษาวิชาการว่าพ้นนรกแล้ว พ้นนรกก็ ตรวจจิตวิญญาณ คนที่พ้นนรกจริงๆอ่ะ ไปอยู่ในนรก ไปอยู่ในนรกยังไงอ่ะเหมือนพระมาลัย ไปเที่ยวขุมนรกขุมนั้นขุมนี้เนี่ย คนที่มีธรรมะจริงๆเนี่ย มันไปได้เนี่ยเขานั่งกินเหล้าอยู่แล้วก็ไปนั่งด้วยกับเขาก็ได้ ไม่มีทางเอาเหล้ามากินแต่มันจะทรมานกลิ่นหน่อย เขาสูบบุหรี่อยู่เราไม่สูบบุหรี่เราไปนั่งได้แต่ว่าโอ้โหน่าจะทรมานน่าดูนะควันบุหรี่นี่นะ นะ มีแต่ทรมานนั่นแหละ เพราะมันเป็นสารพิษเนี่ย นะ แต่ว่าถ้าไปนั่งปุ๊บ เขาสูบอยู่เกิดหอมขึ้นมาเลยเลิกนานแล้วนะแต่อาจจะมีความรู้สึกหอมขึ้นมา พบเก่าๆขึ้นมาเลยที่นี่อยากสูบมันอร่อยอย่างนี้มัน ชาติที่เคยเกิดนะพอผัสสะปุ๊บมันเคยเกิดเอ้ยมันบุหรี่ยี่ห้อนี้ดูแล้วมันอร่อยนี่ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะ บอกได้เลยว่า ยังไม่ผ่าน ยังไม่พ้น ในท่านผัสสะเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ พิสูจน์ให้เรารู้ว่า พ้นหรือยังไม่พ้น ต้องผัสสะ พอ ผัสสะนี้แล้วมันเกิดอาการนี้ก็มีสติรู้ใช่ไหมรู้โอ้ รู้เห็นอาการเลยว่าโอ้กิเลส ถ้าสติขาดจริงๆก็ อดมาตั้งนานเนี่ยเอามาสูบเลยอย่างเนี้ยนี่นี่ยกตัวอย่างแค่บุหรี่นะ นะโอ้อดมาตั้งนานเนี่ย นะเลิกกินเนื้อสัตว์มาตั้งนานเนี่ย ไปผัสสะ ไอ้ ทอด อะไรล่ะซี่โครงหมู นะใส่พริกไทยโรยมาอย่างดีกลิ่นโอ้ย หอมฉุยมาเลยนะน้ำลายสอเลย นะ เอาเลย <laughs> นี่ผัสสะแล้วก็ แต่ถ้าสติมานะที่นี่เฮ้ยนี่ ความคิดของกิเลสนี่มันเฮ้ยแล้วก็รู้ด้วยนะว่าโอ้นี่เรากิเลสยังหนายังหนักอยู่นะแต่ไม่ละเมิด เห็นเลยเห็นอาการกิเลสแต่ไม่ละเมิดยับยั้งชั่งใจได้ นี่ท่านเรียกว่าสติ โพชฌงค์ ยับยั้งชั่งใจได้ไม่ทำตาม นะอดไว้ทนไว้ นะฝืนไว้ เห็นไหมนะเอาวันนี้ก็ มานั่งคุยอยู่ทุ่งนาญาติโยมอาจจะเห็นว่าเอ๊ะอาตมาไม่ค่อยเรียบร้อยนะ มันมัน มันอยู่กลางทุ่งเนาะโยมเนาะ วันนี้ก็ คงไม่โป๊เท่าไหร่หรอกก็นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย ดู น่าจะพอได้อยู่นะเนาะ นะคิดว่าผ่านเซ็นเซอร์นะ อะไรคุยวันนี้ก็ คุยแรกก็คือเรื่องสุขภาพนิดหน่อย นะสุขภาพก็ออกกำลังกายเนาะแล้วก็ ถ้าชีวิตไม่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเป็นสารพิษสารเคมีได้ก็ดี นะก็ดีแล้วก็เช้าๆหรือว่าตอนไหนก็แล้วแต่ถอดรองเท้าแล้วเดินเหยียบพื้น ที่เป็นพื้นดินจริงๆบ้างเพื่อถ่ายพิษออกจากร่างกายนะอาหารก็พยายามกินอาหารที่มันไม่มีพิษมีภัย นะไม่ว่าพืชผักผลไม้ก็ล้างให้สะอาดถ้าไม่ใช่ของ ออร์แกนิกจริงๆอะนะผัก ก็เหมือนกัน ก็อย่างนี้แหละนะมันก็จะ ทำให้เราก็ต้องดูแลตัวเองต้องดูแลตัวเอง พอตอนนี้ก็คนก็เจ็บป่วยอายุไม่เท่าไหร่ก็เจ็บก็ป่วย เรื่องเจ็บเรื่องป่วยมันก็ไม่มีใคร อยากจะเจ็บจะป่วยหรอกเนาะท่านจึงบอกว่าอโรคยาปรมาลาภานะ คนไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะลาภอันประเสริฐนะ ไม่ใช่ลาภที่จะทำให้เราประสาทนะ ลาภบางอย่างเนี่ยทำให้เราประสาทนะอย่าบอกให้ จนบางคนบอกว่าได้ทุกขลาภเลยนะ แต่การเกิดมาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเลยเนี่ย นับว่าเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐจริงๆนะเอาละก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนนะ